หันธรรมยังปัจฉิมพุทโธวาทะปาทังพนามาเส
หันทธานิภิกขเวอามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วายธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทธา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา นี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า